จะเริ่มบู๊ใน 3 2 1 go อ้าวกูตกตายอีก <laughs> เฮ้ยเหลือใส่ลิงหลอดเดียวชิบหายแล้วกู แค่เราสองคนเข้ามาในค่ายนี่ก็เจ๊งแล้วเว้ย <laughs> จริงนะ
หนูไปเจออยู่ค่ายหนึ่งกว่าจะ ได้
เป็นไง
ปกติคือค่าย
ขี้แตก
มันเยอะอะไอโดนรถน่ะมีอยู่สี่คัน
โอ้โหเหี้ย
มีอยู่สี่คันเลยโดนรถ
เป็นไงล่ะครับขี้แตกเลยดิครับ
ส่วนไอ้ป้อมพวกป้อมปืนป้อมอะไรมันก็มีอย่างละสาม ป้อมปืน กับป้อม
อือฮึ
จรวดอะ
Or this land. I wouldn't tell you even if I did know.
If we don't find her, it's
กว่าจะเคลียร์หมดใช้วิธีการแบบ
ให้ดีขึ้นเลย
ใช้สไนใช้สไน
มานี่อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย มาเอาความลับมาให้ฉันซะดีๆ
If you want to keep breathing, you'll tell me what you want with that lighthouse keeper.
ใช้สไนอะไรอ่ะ
ยิงเอาแบบว่า
I've already told you everything.
ยิงก็เปลี่ยนจุดอะ
There's nothing left.
อ๋อ ต้องย้ายที่ไปเรื่อย
พอมันรู้แล้วก็เปลี่ยน ใช่อย่างนั้น
ๆมี mission ใหม่ด้วย
อืม
ข้างบนมีศัตรูอยู่
อ่ะ กินถั่วมันติดฟันไว้
<laughs> เล็งตัวเดียวนี่ เจ้าเห็นข้าได้ไม่นานหรอก
ก็มันอยู่ แค่เราไปนั่งอยู่ในพุ่มไม้มันก็มองไม่เห็นแล้ว คือหายตัว
ทำดีนะเกมเนี่ยเออระบบรอบเลนส์มันนะทำดีกับภาคเก่าเยอะเลย ทำไมมีแต่คนด่าภาคนี้วะ ระบบ RPG มันไม่ดีตรงไหน <laughs> ถามหน่อยดิ
ปึ๊บ หายตัวครับ
มีคนเห็น
เป็นนั่งในพุ่มไม้ก็หายตัว
หายตัว <laughs> หายตัวเรียบร้อย ไม่มีใครเห็น เฮ้ย แค่พุ่มไม้โง่ๆก็กันกระสุนได้เลยนี่ ที่มันกันเป็นไอ้นี่เลยกันเป็นเหล็กเลยเหี้ย กันเป็นกำแพงเหล็กเลย ระบบ RPG ของเกมนี้มันไม่ดีตรงไหนวะ ถามหน่อยดิ
อ๋อมันก็ดีเหมือนกันนะ
ถึงมันจะเปลี่ยนปืนบ่อยก็เถอะนะ แต่ ไอการเปลี่ยนปืนของเราอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราอัปเกรดปืนก่อนหน้านี้ แล้วพอเปลี่ยนปืนปุ๊บต้องอัปเกรดใหม่ ไม่ใช่นะ ถ้าเราอัปเกรด ถ้าเราทิ้งปืนไป และปืนที่เก็บมาใหม่เป็นปืนเดิมเนี่ย ไอ้ที่เราอัปเกรดไปก่อนหน้านี้มันก็ยังอยู่ เราแค่อัปเกรดเพิ่มเติมแค่นั้นเอง
ระบบ RPG ก็ดีเหมือนกัน
มันทำให้เกมไม่น่า
ไม่งั้นเกม ถ้าไม่มี RPG ไม่ว่าง่ายเกิน
<laughs> บูแล้ว ถ้าเคลียร์ทางหนีทีไล่ได้นะเหลือแค่นี้นิดหน่อยเข้ามาบวกเก็บแม่งให้หมดก็จบแล้ว โอ้โหหมวกคาวบอย เวล95สีม่วง ช้าอยู่ใย เปลี่ยนแม่งเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเราสังเกตดูมันก็ไม่ค่อยจะ อ้อมเราเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยมาทำอะไร ก็เฉยๆอ่ะไม่ว่าแค่จะมีตัววิ่งชาร์จแค่เนี้ยเหมือนเกมอื่นอ่ะวิ่งชาร์จ
พี่รู้สึกว่ามัน
อะไรอย่างเงี้ย
basic มากเลยเว้ย
เออ
<laughs> บอทในเกมเนี่ย
ก็
อืม
หนูว่าง่ายๆอ่ะ เป็นบางที แม่งวิ่งกันมา แล้วกันสี่ตัว
วิ่งเรียกมาให้เรายิงกันง่ายๆ
ก็ไม่ค่อยยากเลย มันก็ยิงแรงอ่ะ <chuckles> ยิงแค่นี้เองอ่ะ
หรือว่า ไอที่เขาว่าเล่นยากๆนี่เขามาถึงเขาเปิด เขาเล่นระดับ Ultimate Fucking Hard <laughs> อะไรนั่นหรือเปล่า
อืม ผมเคยได้ระดับยากอยู่ก็มันก็ ไม่เท่าไหร่ระดับยากอ่ะ
แค่ศัตรูอึดขึ้นเปล่าวะ หรือเปล่า
อืมมันก็อึดขึ้นอึดขึ้นเห็นเราง่ายขึ้น ยิงแรงขึ้นอ่า
อ๋อ
อ่าแต่ไม่ก็ การมันมาเข้าชาร์จเราก็ยังเหมือนเดิม อืม
ก็ยังเรียงหน้ามาเหมือนเดิม
ใช่แค่เรายิงโดนหัวมันได้ทุกตัวมันก็ตายแล้วถึงจะอึดแค่ไหนก็เถอะ
เดี๋ยวนะไอ้ที่ mark เอาไว้มันหายไปไหนอะนี่ ไอ้ตรงจุดที่ยังไม่เคยไปเก็บเนี่ย มันหายไปไหน
นี่ไงตรงจุด
โอเคกันไป โอ้โหจำ <laughs> ทำไมมันวิ่งเป๋อย่างเงี้ยเนี่ยเหนื่อยอะ
นี่
ทั้งๆที่หลอด stamina ก็มีเยอะนะวิ่งหอบเชีย หาชิ้นส่วนยากจัง
ยุทธศาสตร์เอา medic ไปเลยกัน medic เวลไม่กระดิกเลยเพราะมันต้องอะไร <laughs> มันต้องอะไรด้วยชุบเพื่อนด้วย <laughs> เออไม่ต้องชุบเพื่อนด้วยไงหนูก็เลยไม่ได้เล่น เพราะไม่รู้จะไปชุบใคร
มันสาย support นี่วะ
<laughs> นี่เดี๋ยวเอามาเล่น ให้มันเวลเต็ม จะเก็บ achievement
รองเท้า โอเค เปลี่ยนรองเท้าแป๊บ มีคนบอกว่าเมนูมันใช้งานยาก
ยากเหรอ
พี่ว่าก็ไม่ยากนะ เนี่ย
ว่ามันง่ายดีนะ
เล่นแค่วันเดียวกูก็เซียนแล้วเนี่ยเปิดปุ๊บพับปุ๊บพับได้เลย
หนูว่ามันง่ายดีนะ
ไม่รู้ดิอาจจะเป็นพวกสมองช้าก็ได้ <laughs> เล่นเกมนี้ <laughs> ก็คือมึงก็ไปเล่นเกมอื่นเถอะนะถูกแล้วที่คุณจะไม่ชอบคุณควรที่จะไปเล่นเกมอื่น นั่นถูกแล้ว ขี้เกียจย้อมสีแล้วสีเสื้อเกราะเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ยอมเนี่ยเอาสีกากีเนี่ย
เปลี่ยนทีก็ย้อมที
ลูกเสือสีกากี
<laughs> เมาคีล่าสัตว์ ตัวสั่นแม่งเหมือนเปื้อนโคลนมาทั้งตัว สไลด์สไลด์สไลด์อ๋อเนี่ยเลือดไม่ลดเลย สงสัยเป็นเพราะ perk ที่พี่อัปเกรด ไม่ใช่ perk ดิ skill
เดี๋ยวเอานั้นก่อน
ไอเสียงหึ่งหึ่งนี่
อย่างโดนเนาะ นี่แหละมาควาย อ่ะทำไมไม่ขึ้นวะ นี่แหละ
เฮ้ยได้ไงมันอยู่ตรงนี้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มีพวกเกาะหนาด้วยพร้อมล่าเรา
มันจะมี เดี๋ยว มันจะมี missile ป่ะถ้าเกิดไม่มี missile เอาเครื่องบินยิง <laughs> แต่เดี๋ยวมันจะวีดล่วง <laughs>
<laughs>
เอาให้ไกลจากเครื่องบินหน่อยไหมเดี๋ยวไม่ยิง อะไร
ก็ได้วะผมไปไกลๆก็ได้ ลุมยิงมันยิงทิ้งมัน แตกเลย
วางหมดเลย
ให้หมด level up 15แล้วจ้า ปืนพกยิงแม่ง ชอบจริงๆเรียกตีน จบ เอากระเพก <laughs> ใส่ลิงกูหมดยังเนี่ย จึก เก็บกระสุนฟรีกัน มีคนยิงว่ะ
อุ๊ย
ไม่ตัวอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรอ่ะ สัญลักษณ์แปลกๆ
ตัวนั้นไอ้สัญลักษณ์นะ ตัวแบกของอะ พอยิงตายมันจะได้ของ
อ๋อ
มันจะได้กระสุนมันจะได้พวก อืม เล่น medic โดนยิงไม่ได้เลยเว้ย
โอเค
สองนัดมันหายไปแล้ว2 ขีด
<laughs> อะไรวะเป็น
แรง
medic แต่ตายง่ายเนี่ยนะ What
หรือว่าต้องให้เลเวล medic มันสูงกว่านี้
ใครวะ
ฟื้นสุขภาพของผู้เล่น ด้วยชุดปฐมพยาบาล
ฟื้นสุขภาพ
ต้องให้ PS เจ็บเดี๋ยว
โอ้ยแปลได้น่ารักมาก <laughs> ฟื้นสุขภาพ ฟื้นพลังชีวิตใช่ไหมมันคงแปลมาจากคำว่า health อะ <laughs> ฟื้นสุขภาพพี่เขาน่ารักเลย
โอ้โห
ไอสัตว์ยิงกูอยู่นั่นแหละ
แล้วไงต่อโยนไปแล้วไงต่อไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวนะฆ่าไอ้นกยักษ์นี่ก่อน <laughs> ลวง กล่อง <laughs> กล่องกระพือ
อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงเปาะ
ทำไมอ่ะ
ลืมเปลี่ยนของ อันนี้ใช้ของเวลต่ำอยู่
อ๋อ
อืม
ปะโทเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรขึ้นด้วยอ่ะ ซันพี่ว่า ตัวซันนี่มันพิเศษนะ ซันโยนอะไรมาบูทฮิล
เออ เอ
เหมือนซันโยนของให้พี่ได้
เอพอย ใช่มันโยนกล่องพยาบาลได้ เมื่อกี้เพชรใช้ไปหนู
มา
โดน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 
สงสัยกันหมดเลย เสียงอะไรเอ๊ะเสียงอะไรเอ๊ะเสียงอะไร <laughs> มา จะมีสักกี่ตัวกัน <laughs> Enemy enemy ติดต่อติดต่อ <laughs> ล้อเลียนล้อเลียน
อืม
กูไม่กงไม่โกดแม่งละ ไม่มีใครตายเลย ยิงมันดีนะเกมเนี้ย
แล้วกูต้องขึ้นทางไหนวะ มันจะไป ไซเฟอร์ไซเฟอร์อยู่
สัตว์เหมือนมี GPS ติดตามกูอะ กูย้ายที่มันก็เห็นนะ
อ๋อ
สุดหมดละ 99
โอ้โห
เรียบร้อย
เว้ยตัวใหญ่
มาคนเดียวก็ไม่ยากนะ <laughs> เอาละ ย่อยหาตรงนี้ก่อน อาวุธยังเป็นมาร์กหนึ่งอยู่เลยฮะตรงนี้
ร้อยระวัง sniper เหรอ
Sniper
หัว
อยู่ข้างบนอีก
คน
เข้าไปได้ไหมเนี่ย อ่ะ ได้ด้วย เปิดไป เปิดไปดิ เออ โอเค ทำไมสีมัน <laughs> สีมันสว่างจ้าๆอย่างงี้วะเนี่ย อ๋อสวัสดีเพื่อน ก่อนฉันจะคุยกับนายฉันขอเปิดกล่องก่อนนะ
เล่นเมติก
ได้ตังค์1,000ไปดิ
Carrie. Who's and I, this my no, I take care of yourself.
เหมือนเดิม กูไม่ดูไม่อ่านอะไรทั้งนั้นเรื่อง เรียบร้อย quest ซันขึ้น complete ป่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค <laughs> ดีว่ะแยกกันทำ quest ได้ด้วย
แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนตรงนี้ <laughs> นี่ยังหาทางขึ้นไม่ได้เลยตรงนี้ มันอยู่ไหนมันวะ
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนจากไอชุดดำๆโง่ๆเป็นชุดทหารเรือแล้ว
นี่ไงทางขึ้นปะโถเอ้ยมีบันไดอย่างดีไปปีนเขา
ฮะ เฮ้ยซัน
ฮะ
มันมี quest ให้กลับไปที่เดิมอีกแล้ว
ใช่
<laughs> เนี่ย
ต้องไปคุยกับไอ้นั่นอะ
I can't believe it. You really did it with the antenna on the mountain and
Yeah, what's wrong?
the down. Yep. Yeah. You do your thing.
มา ยังไงต่อ complete แล้ว โอเค สวยงาม ได้อะไรตอบแทนบ้างเนี่ย มี quest ใหม่ <laughs> quest บ้า quest บอเยอะแยะไปหมด ซัน รีบไปตรงนี้ด่วน
อะไร ปกป้องเอา ไอ้ชิบหายมันอยู่สักขบวนเลย อืม แนวเดิมที่เดิมเป๊ะๆเลย
Keep it together, Nomad. We're almost there.
นี่คือยากแล้วใช่ไหม อีก15 วิ โอ้คิดว่าจะแบบมาถล่มทั้งกองทัพ ขนคอปเตอร์มา รถถังมาอะไรอย่างงี้
คอปเตอร์มีลำเดียว
มากระติดหนึ่ง มาเป็น wave แล้ว <laughs> เรียงแถวมาให้กูยิง <laughs> ก็โหลกว่ะ ต้องคุยกับมันอีกรอบใช่ไหมเนี่ยแล้วแต่งตัวดูอะไรเนี่ย ทำไมมันแดงอะไรอย่างเงี้ย
ทหารไงเนี่ยทหาร
ตัวเหี้ย แต่งตัวเงี้ย คือแบบ ขัดมันขัดต่อ <laughs> มันขัดต่อไอ้นี่มากเลยนะ คือแบบถ้าอยู่ในสงครามกูโดนยิงก่อนคนแรกอะ เด่นโคตร
You all right?
What?
ทหาร ดูว่าที่แรกยังเห็นลูกกระตาย เห็นละ
ชอบแอนิเมชันมันนะ เอามือสวม night vision อย่างรวดเร็ว ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว ในตอนเรากดออกดิ <laughs> ทำไมตอนเราออกมันเด้งออกเองอะ ว้าว เฮ้ย